ฮันน่านะคะ
สามคน
3 คนค่ะ
ตะกร้าพร้อมไหมคะ
เป็นตะกร้าแป้งกับเซรั่มใช่ไหมคะ ถูกเนาะโอเค
อุดหนุนกันหน่อยนะคะ อยากให้เรียกให้ลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์
คือบอกก่อน เลยว่าผลิตภัณฑ์ 2ตัวนี้
ก็นั่นก็แหนใช่ไหม
มัน
ทำไม อันนี้ฉันเป็นแขกของรายการนะ
มาจากแบรนด์ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแบรนด์ Live White Diamond นะคะ ซึ่งกี้ทำกับ CEO ข้าวโพดไหนจ้า CEO ข้าวโพดมันกลับนะ
ทางฝั่ง ฝั่งนู้นค่ะ
CEO ข้าวโพดคนนี
ข้าวโพดรับกล้ามแขนแล้วดูห้น้าพี่ด้วยไอ้ชิบหายจะตก
ซึ่ง
เดี๋ยวจะว่าน้องเต่าเหม็นอีกไม่ใช่ละ
เราทำกันมา 11 ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสารสกัดหลักที่เราใส่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวคือเพชรแท้แน่นอน อย่างแรกที่อยากจะโปรโมทมากๆเลยคือตัวเซรั่มของเราเอาเพื่อนถืออันนึง
เลิศ ค่ะ
ค่ะ
เซรั่มของเรามันคือ
เฮ้ยมันดีที่สุด
Live White Diamond Whitening Serum นะ ฟังจากชื่อรู้เลย ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย รอยดำจากการแกะสิวหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอ ใช้ได้หมดเลยและที่สำคัญมันเป็นเซรั่มน้ำใสพี่ธัญญา
ค่ะ
มันไม่มีน้ำหอมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแพ้ง่ายผิวมันผิวผสมคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
ใช้ได้เลยสบาย
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลย
ขวดสวยเนาะ
ค่ะ
ทาปุ๊บซึมไปเลย
ซึมเลย
ซึมเลยใช่ไหม
ซึมเศร้า
ซึมไม่ซึมเศร้า happy
ทั้งลูกครึ่งและเอเชีย
หน้าสวยมันก็จะ happy ไงคะพี่เป๊กขานะคะ
อุ้ยใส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 
มันดีอ่ะ
อยากจะบอกว่าตัวนี้นะ
ให้เขาขายอะไรปะเรา
แนะนำให้ทาหลังล้างหน้า
ฮาน่าขายของไม่ใช่มาทิ้งโทรศัพท์
ขายของค่ะขายของค่ะไม่ทุกคนจะรุมเราตอนนี้เลยบอกว่าไลฟ์พี่เป๊กอยู่พอดีเลยกรุณาดูช่องพี่เป๊กตอนนี้นะคะอันนี้ผิว
ฮันน่า
อุ้ยใสใสซึม
เนียนนุ่ม
จะ
เข้าไปเลย
มากซึมง่าย
บอกว่าแนะนำให้
นี่ไง
มาก
ทาหลังล้างหน้าเช้าเย็นเป็นประจำนะคะ บอกเลยว่ารู้เรื่อง ใครอยากผิวใสหน้าเด็กปราศจาก ริ้วรอยนะคะฝ้ากระจุดด่างดำต้องใช้ตัวนี้
ตัวนี้เลย
Live White Diamond Whitening Serum วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้นะ 30 ml 290 บาท
พี่กี้อันนี้เธอคุยกับฉันเรื่องราคาหรือยังเนี่ยเราได้อะไรเนี่ย
คุยแล้ว กำไรให้ลูกค้าไป
โอ้ my god
เถอะ
ฉันไม่เคยได้ซื้อราคานี้เลย
ไม่ได้เลย
290 บาทพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้
โอ้ยโหดมากราคานี้เพื่อน
30 ml ค่ะ ใครอยากจะหน้าสวยใสดุจเพชร
ดุดเพชร
มาค่ะ
จัดเลย 30 ml 290 บาทรีบกดเร็วรีบกดเร็ว
แล้วเป็นอะไรรู้ป่ะเป็นตัวที่ทาแล้วไม่หนักผิวหน้า
เลย
มันเป็นเซรั่มที่เป็นน้ำใสแล้วมันไม่ทิ้ง feeling เหนียวเหนอะหนะเพราะเราไม่ชอบอะไรเหนียวเหนียวเหนอะหนะหน้าไง
ใช่ค่ะ
เราไม่ชอบอะไรหนักๆเหนียวๆเหนอะหนะหน้านะคะ
ใช่
เมืองร้อน
ของดีเท่านั้นค่ะข้าวโพดกับวิกกี้การันตี 11 ปีที่ทำ business มานะคะ
11 ปี ที่ทำ Live White Diamond มาด้วยกันนะคะก็
แป๊ก ตะกร้าไม่มีเหรอ
เชื่อมั่นได้มีปะคะ
เขาบอกตะกร้าไม่ขึ้น
มีอ๋อ
ใครไม่เห็นตะกร้าออก
ออกแล้วเข้าใหม่อีกทีเดี๋ยวมา
ออกเข้าใหม่ค่ะ
ใครไม่เห็นตะกร้าออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
มีนะคะตะกร้ามี
มีนะ
ปักอยู่นะ
นะคะ
คะ
คะ
เจอไหมคะ
290 บาท
ขึ้นยัง
30 ml นะคะ ใช้เป็นประจำเช้าเย็นหลังล้างหน้าเป็น first serum อย่างแรกเลยล้างหน้าเสร็จทาตัวนี้ปุ๊บ ทาตัวอื่นต่อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช้ดีจริงๆติดหน้าแต่งหน้าติดทนนานด้วย
แต่งหน้าติดทนนานรูขุมขนกระชับนะคะ อยากจะบอกว่าเรื่องของความกระจ่างใสต้องไว้ใจตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เรามีสารสกัดเจจูคอมเพล็กซ์นะคะ
เจจูมาจากเกาหลีนะคะ
มาจากเกาะเกาหลีเรายกเกาหลีมาไว้ในขวดนะคะ ตัวนี้นะคะเจจูคอมเพล็กซ์เป็นพืชพิเศษ
ค่ะ
3 ชนิด เพราะฉะนั้นเขาทำงานได้ดีกว่าอัลฟา arbutin ถึง 3 เท่าทุกคน
ค่ะ พี่ย่าไป
รอด
มันต้องจัดแล้ว
ไหนไม่เห็นพี่ย่า
พี่ย่าอยู่นี่ไง
พี่ย่าอยู่นี่ค่ะ
ให้บะเด้งอ่ะ
มันต้องจัดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เซรั่มเพชรตัวนี้พิเศษ 290 บาทเท่านั้นพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้ 30 ml ค่ะ
เย้
กดเลยกดเลยนะคะ
แค่ขวดคุณก็ไม่น่าจะได้แล้วนะทำไมขาย200 กว่าบาท
แค่ขวดก็แบบว่า
ขวดเรามันไฮโซมากนะ
หรูหราหมาเห่าค่ะ
มาเห่ามาก เอาละมาแล้วมาแล้วพ่อ
พ่อ
พ่ออย่าค่ะพ่ออย่าคว้างพ่ออย่าคว้างพ่อจริงคว้าง
ข้างหัวแตกกันข้างหัวแตกกันนี่
มันต้องทาเอาท
หัวก็แตกจริงอ่ะ
ค่ะ
แข็งเป็นหัวอีโจรเลยนะคะพวกเราเนี่ย
า ผู้ชายใช้ได้นะ
เนี่ย
ค่ะ
คะใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะไม่มีน้ำหอมค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิง
ผู้ชายทา
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ผู้ชาย
ได้
เมื่อกี้มีคนบอกว่า
ใช้ได้ผู้หญิงใช้ดี
ต้อง
แป้งพับดีมากๆ
อยากจะบอกแป้งพับดีจริงเพราะว่าตัวนี้ขายมา10 ปีแล้วมันคือผลิตภัณฑ์ตัวที่2หลังจากครีมของเรานะคะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
แป้งพับเพชรแท้ตัวนี้นะคะเบอร์01วันนี้ flash sale 270 บาทเท่านั้น
อันนี้เธอคุยกับฉันหรือยังเนี่ยราคาเนี่ยตายแล้
มีว่าตอนนี้เหลือเบอร์เดียวเพราะว่าขายดีมาก
ว
ขายดีมากเหลือเบอร์เดียว
เหลือแค่เบอร์ 01แป้งตัวนี้ผสมรองพื้นใส่เพชรแท้ใส่สกินแคร์ไปด้วย
คุณเมย์บอกสั่งของแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ดี
ใคร
ะ
เลยไม่มีน้ำหอมขอบคุณ
อยากได้รีบกดนะราคาพิเศษนะ
คุณสลาวุธนะคะ
test ได้ไหมคะ
ขายได้ถึงร้านไหม
ได้ค่ะ test ได้เลยค่ะ
พี่สีไหนหุย
ค่ะของพี่สีไหนค่ะ
พี่เป๊กพูดสิว่าขายได้ถึงร้านไหมช่วยน้องหน่อยต้องไปจ่ายค่าเทอม
ช่วยหน่อยค่ะ
test ได้ค่ะ
ลูก
ช่วยหน่อยค่ะช่วยข้าวโพดใจค่ะแป้งใช้ดีมากค่ะมารีวิวให้ค่ะคุณหนูน้อยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันอยู่ใช่ไหม
คะ
แป้งตัวนี้
จริงอ่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ข้าวโพดขายดิบขายดีนะคะ
นะ ขอบคุณค่ะเฮ้
เย้
เราต้องการตรงนี้นะคะ
นี่ไงเขาบอกว่าราคาที่ไลฟ์ของพี่เป๊กกับพี่ย่านี่ถูกกว่าราคาที่เขาเคยซื้อมาอีก
นั่นดิอันจริงมันอันจริงเรายังไงนะเนี่ยของเราไลฟ์ยังไม่ถูกขนาดนี้เลยเนาะนี่ดีที่สุดแล้วพี่เป๊กกับพี่ย่าเท่านั้นราคานี้เล
เย้ถูกต้องค่ะ จริงอันนี้ถูกสุด ถูกต้องค่ะ
ย
เพราะฉะนั้นกดใส่ตะกร้าเลยตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อ 100% นะสามารถทาแป้งตัวนี้ว่ายน้ำได้ด้วย
อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงค่ะเราไปมาลดีฟมานะคะตั้งแต่ตื่นตั้งแต่
ลองไหม
breakfast 7 โมงเช้าจนตอนกลางคืนดินเนอร์หน้าอย่างนี้สตาร์ฟไว้เหมือนเดิมค่ะสวยเป๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกันน้ำกันเหงื่อ
ใช่ค่ะ
100% แถมกันแดด 30 SPF PA 3บวกวันนี้เราขายเฉพาะเบอร์01นะคะเพราะว่า02โซเอาไปแล้วขายดีมาก
สั่งค่ะ เนี่ยที่พี่ย่าทาอยู่
Sold out sold out oh my god sold out ค่ะ
พี่ย่าทาอยู่เห็นไหม พี่ย่าทาแล้วผิวเนียนมาก
สี 01 ได้ตั้งแต่ผิวขาวเหลืองเหมือนพี่ธัญญานี้จนถึงผิว2สีนะคะเพราะของเราเป็น undertone เหลืองเพราะฉะนั้นสีผิวผู้หญิงไทยเหมาะมาก
ค่ะ
เหมาะมาก
270 บาทเท่านั้นรีบกดค่ะ
จากราคาเต็มเท่าไหร่นะวิกกี้
จากราคาเต็มจริงๆแล้วประมาณ500 กว่าบาท ใช
590 บาทนะคะจากราคา590บาทวันนี้เหลือ
่นะคะวันนี้ 270 บาทเท่านั้น
270บาทนะคะ
แป้งพับเพชรแท้นะคะแป้งพับเพชรแท้ที่ใส่สารสกัดจากเพชรและใส่สารสกัดสกินแคร์สำหรับใครที่
พี่เป๊กเขาอยากพี่เป๊กรีวิวอ๋อ
ใช่เขาอยากพี่เป็นรีวิว
แบบว่ากลัวเรื่องของความอุดตันใครที่ผิวมันใครที่กลัวหน้าเป็นสังขยาไม่ต้องกลัวเลยเพราะตัวนี้สามารถเติม
จ้ะ
หน้าสังขยาแปลว่าอะไรอ่ะ
ได้ระหว่างวัน หน้าสังขยาแปลว่าเวลาแต่งหน้าหนาๆแล้วเป็นเมือกๆค่ะ
มันเยิ้มไง
มันเยิ้มแล้วมัน crack ใช่ค่ะ
ใช้ของไม่ดีอ่ะ
แดดดีเวลาใช้แล้วมันแคลกอ่ะ
อันนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน
คนแพ้ง่ายใช้ได้เลยค่ะพูดเลยนะคะว่าคนแพ้ง่ายคือวิกกี้เนี่ยใช้เนียนไหมคะโอ้ยพี่ย่า
พี่ย่า หน้าเนียนมากเลยอ่ะ เนียน เนียนเนียนไหม
หน้าเป๊ะมาก
พี่ย่าเนียนจริงอ่ะ
นี่คือแบบผ่อง
ยืดเลยนะยื
เลยนะ
มาก
เอาเลยค่ะพี่ย่าไปเลย
ยึดเลยค่ะยึดเลยค่ะ
พี่ย่าตอนเธอเดินไปเข้าห้องน้ำดูหมองหม่นเหมือนโดนของ
เป็นของดิฉันแล้วค่ะ
โดนของ
ตอนนี้กลับมาปุ๊บหน้าผ่องใสเหมือนของออกเลย
ของออกแล้ว ผ่องมากแต่ว่าสีเนี้ยถูกกับพี่ธัญญามาก
ผ่องมากใช่พี่ย่าพี่ย่า happy เลย
ใช่ ลดค่ะ 01 01 จ้าทุกคน
01 นะคะผิวขาวจนถึงผิวขาวเหลืองเอ้ยจนถึงผิวสองสีใช้ได้นะคะ
สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะใครกดสั่งแล้วเม้นมาหน่อยให้ชื่นใจหน่อย
เย้
ราคาดีด้วยอ่ะ275ป่ะ
270ค่ะ
270 จาก
270 ค่ะทุกคน
590 นะคะ
อันนี้ราคาก่อนคูปองนะใครมีคูปองอย่าลืมรีบใช้ด้วยนะคะ
พี่กี้และที่สำคัญก็คือว่าพอซื้อราคานี้ไปแล้วสามารถปัก
ค่ะ ใช่
affiliate กับพี่กี้ได้
เอาแน่นอนค่ะเชิญชวนให้มาปักนะ
ได้ค่ะ
ใช่พี่กี้ให้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์คะ
คะ
อันนี้เดี๋ยวต้องถามหลังบ้านแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามีสินค้าหลายตัวแต่
อ่า
ใช่แต่สินค้ามันไม่
จริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
เท่ากัน
เรามี affiliate มากถึง 25% แต่
25% นะคะ
เป็นเพราะว่าเรามีหลายตัวแต่อาจจะต้องขอ
25% นี่คือแบบเยอะ
อ่า
15 ถึง 25 เลยค่ะแล้วแต่บางตัวเลยพี่ย่า
ใช่ค่ะแล้วแต่สินค้านะคะใช่ค่ะ
แล้วแต่สินค้า
พวกเราใจดีนะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากขายกับพี่กี้รอแป๊บเดียว
คะทำมาหากินเนาะ
นี่ไงบางคนได้260
ค่ะ
เลิศ
อย่าลืมใช้คูปองกันนะคะใครสะดวกเก็บเงินปลายทางกด
ค่ะ
confirm กันด้วย
ผิวขาวอมชมพูใช้ได้เลย
ผิวขาวอมชมพูใช้ได้เลยสีผิวพี่ย่าใชู้ได้
นี่ไงพี่ย่าเลยค่ะผิวขาวอมชมพ
แล้วพี่ผมอยากให้พวกเราเห็นหน้าพี่ย่าตัวจริงเสียงจริงค่ะ
เลยนะคะ
ไม่เหมือนในกล้องเลยลูกออ
ออร่าสุด
หน้าใสมาก
ร่าสวยแล้วเด็กมากเด็กมาก
ๆเหมือนไม่มีรูขุมขนเลยพี่ธัญญาหน้าดีมากเลยเนาะ
นั่นดิใช่ ใช่หน้าเด็ก
หน้าดี
ผิวดีมาก
มาก
วันนี้มาเบอร์เดียว
จริงตกใจอ่ะ
จริงไหมคะพี่เป๊กจริงไหมคะ
ค่ะวันนี้มาเบอร์เดียว
เมียสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวย
Very good.
เดี๋ยวก่อนชอบหน้าพี่ธัญญามากเลยหน้าเหมือนเบื่อ
หน้าแบบอ่ะ
ได้แค่มองนะจ๊ะ
สั่งทั้งสอง
โอ้
โอ้โห
ย
20 กว่าปีแล้วน้องเอ้ย
ก็นั่นแหละ
เอาแล้วเว้ย
หมดอายุแล้ว
มองก็โอเคแล้วเหมือนประกาศแหละ
หมดอายุและจ้ะ
ประกาศเหมือนประกาศจ้า
เร้าใจไงแค่มองก็เร้าใจละ
วันนี้
เซรั่มดีมาก
ราคาพิเศษรีบกดนะคะเซรั่ม 30 ml 290 บาทเท่านั้นนะคะแป้งนะคะ10 กรัมตัวนี้270 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
รีบกดเลย
เย้
รีบกดเลย
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ไปให้ถึงร้านเร็วๆ
เป็นกำลังใจให้คนนี้ด้วยนะคะ
ไปถึงร้านนะคะ ลูกอยู่อินเตอร์นะคะสองคนนะคะค่าเทอมมันแพงค่ะไม่ใช่เลยหรอกพวกเราอยู่อินเตอร์กันหมดนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่าเทอมสมัยนี้จริงๆเนี่ย ไปโรงเรียนเนี่ยมันควรจะเป็น free education แต่ว่าแหมพวกเราก็ลูกโรงเรียนเนาะทำมาหากิน
เราก็อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกนะ
ให้ลูกเรา
ดูสี
คะ
ค่ะ
แป้งหน่อยค่ะขอดูสีแป้งหน่อย
สี
สีแป้ง
ค่ะ
แป้ง
ที่พี่ธัญญาทาเมื่อสักครู่เลยค่ะสีแป้งนะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ผิวขาวเหลืองจนถึงผิวสองสีเลยนะคะเพราะของเราเป็น undertone เหลืองนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรา bright ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
นั่น
270 บาทเท่านั้นอย่าลืมนะตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อ 100% สามารถทาตัวนี้ว่ายน้ำได้เลยเพราะกี้ test มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พูดจริงๆหน้าวิกกี้เนี่ยไม่เคยทำอะไรเลยเหมือนเดิม
ว่ายน้ำขึ้นมาเหมือนเดิมเหรอ
ไม่หลุดค่ะ
ขาวชมพูใช้ได้เลยนะ
ขาวชมพูใช้ช้ได้เลยจริงค่ะจริง
จริง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็กันแดด 30 SPF PA 3บวกนะคะ มีสารสกัดจากเพชรแท้ และสารสกัดสกินแคร์
ให้เขาขายด้วยประชดด้วย
อีก 4 ชนิดนะคะ ที่จะบอกว่าช่วยบำรุงหน้าไปด้วยเพราะฉะนั้น่เนี่ย
นี
สวยงามไฮโซ
เราจะได้รับการปกป้องและบำรุงในตลับเดียวเลยนะคะ วันนี้มาขาย
ค่ะ
2 ตัวนี้ใครอยากหน้ากระจ่างใสนะคะ ดูแลเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยความชุ่มชื้น รอยดำจากการแกะสิว สีผิวไม่สม่ำเสมอต้องเซรั่มตัวนี้
นั่น
Live White Diamond Whitening Serum นะคะ 30 ml
ไม่เคยรู้เลยว่าวิกกี้พูดได้ขนาด
290 บาท
วิกกี้มันเก่งยิ่งกว่าแม่ค้าอีกค่ะเย้ แล้วทุกคนบอกวิกกี้สวยอมตะ
ฝนมาหลายปี
แล้วขอบอกนะคะหน้าอย่างเงี้ยมันกลัวเข็มมากมันไม่ทำอะไรเลยหน้านี่
ไอ้ชายไอ้ชาย
มาคุยกับพี่ชายตรงนี้พี่ชาย
จริงๆ
ไอ้ชายดูอยู่ปะวะ
ดูอยู่ที่บ้าน พี่ชายดูอยู่ที่
พี่ชายมาอยู่
หลอน
บ้าน
แล
พี่ชาย้
ว
อยู่กับลูกดูอยู่ที่บ้าน
ดูอยู่แล้วเฮ้ยมีคนได้
ผิวสองสีใช้ได้ไหม
250ด้วย อันนี้ค่ากระปุกฉันยังไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรนะเพื่อนผิวสองสีผิวสองสีใช้ได้ไหมคะ
ผิวสองสีใช้ได้ค่ะ เพราะมันเป็น undertone เหลืองเหมาะสำหรับสีผิวผู้หญิงไทยมาก
ไปนะ
ๆ เลยนะคะ
ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
ค่ะ
วันนี้เรามาแค่เบอร์เดียวนะ ปกติเรามี 2 เบอร์ แต่เบอร์ 02 ขายหมดแล้วขายดีมาก วันนี้เราเอา 01 มาให้นะคะ ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ผิวขาวเหลือง จนถึงผิวสองสีเลยนะคะ
เย้ สวยเป็นอมตะ
กดกันหรือยัง
210ใครซื้อได้210เลยเหรอวะ
ทำไมราคาจึ้งมาก
อยากให้กดให้ทันนะคะ
ถูก
เพราะราคาดีมากเลยนี่นะ
ค่ะ
อีอะ
คะ เซตนี้บอกเลยนะ ผิวกระจ่างใสและตบด้วยแป้งตัวนี้บอกเลย
อุ้ย
เฮ้ยทำไม
ออร่า
199 199
พี่ธัญญาสวยโอ้ย199 OMG Oh my god WTF
แต่ละ user แต่ละเขาได้ราคาไม่เท่ากันนะคะ
พี่ธัญญาทาแป้งเรานี่คือเด้งมากเลย
WTF นี่อะไร
ใช
What the fuck
่
What the fuck ค่ะ WTF ไม่ใช่ work from home นะคะไม่ใช่ work from home
แต่ว่าพอพี่ย่าทาแล้วหน้าพี่ย่าเด็กมาก
ค่ะ
หน้าเด็กมาก
WTF
พี่ย่าทาแล้วหน้าเด็ก
ค่ะ
หน้าพี่ย่าเด็กเลยอ่ะ
มากเลยอ่ะหน้าเด็กมาก
แต่หน้าพี่ย่าเด็กมากแต่ยิ่งเด็กไปอีกหน้าพวกเราแพ้อะพวกเรา
หน้าเนียนหน้าเนียนมาก
01 จ้า
แพ้อะพี่
และที่
01
ย่า
สำคัญแป้งเขาไม่ตกล่อง
ไม่ตกร่องไม่เป็นสังขยาคุมความมันได้ดีเลิศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฮันน่าพูด
ใช่ค่ะ
สามารถเติมได้ระหว่างวันคือเนื้อบางเบามากๆ แต่สามารถปกปิดได้เลิศมาก
เลิศ
เลิศมาก
ของดีนะคะ
วันนี้นะ 270 บาทสำหรับแป้งนะคะ แล้วก็เซรั่ม 30 ml นะ ช่วยเรื่องความกระจ่างใส 290 บาทเท่านั้นรีบกด
เย้ วิกกี้พูดสิว่าทำไมเราถึงได้ใส่ผงเพชรนาโนเข้าไปทุกผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ เพราะว่า เพชรเนี่ยจะช่วยเรื่องของริ้วรอยโดยตรงนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวมีอีกรอบเนี่ย
เราใส่ไปในแป้ง เราใส่ไปในสกินแคร์ เพชรนี่ไม่ใช่ผง glitter เราใส่เป็นเพชรที่เรียกว่าเพชรนาโนสกัดจากเพชรจริงมาเป็นน้ำเพื่อใส่สกินแคร์โดยเฉพาะค่ะ
อ้าวฟัง เลิศ
วิกกี้เราไปเปิดร้านข้าวแกงกันไหม
ควรนะ
ค่ะควรค่ะขายของเก่ง
เราชอบกินข้าวแกง
ไม่เคยรู้เลยนะว่าพูดได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
หน้าอย่างเงี้ย
แม่แล้วให้วิกกี้ไปยืนหน้าร้าน
ค่ะ เออ
ยืนหน้าร้านขายได้ทุกอย่าง
เฮ้ยเห็นอย่างนี้นะ อีวิกกี้นะคะตอนที่อยู่อเมริกาเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟเป็นทั้งเด็กปั๊มนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เย้
ทำทุกอย่างค่ะ
ทำทุกอย่าง
พวกวิกกี้ไม่ใช่ไฮโซนะคะทำมาหมดทุกอย่างแล้วเด็กเสิร์ฟเด็กปั๊มค่ะ
ขอเคลียร์ตรงนี้เลยข้าวโพดก็ไม่ใช่ไฮโซนะคะ
ไม่ใช่ไฮโซนะคะเป็นแบุรีมาตั้งแต่เด็กนะคะทำงานหนักมากค่ะใช่ค่ะ
ทำงานหนัก ทำงานหนักทำงานเก่งเพื่อสะสมประสบการณ์และเงินทองมานะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเป็นกำลัง
ทำไมมีเงินเยอะขนาดนั้น
ไม่ค่ะพูดจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตั้งอนมหกอนมหกอยู่แล้วนะคะ
ใจให้ น้องหก
ตอนนี้หก
แล้วมานั่งฝั่งพี่เป๊กด้วยเนี่ย
เออนั่นสิ เดี๋ยวกันนะคะ ตั้งแต่อายุ 15 เนี่ยเขาโพสเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่อเมริกาส่งเสียตัวเองเรียนนะคะเพราะเอิญเป็นคนเขียมและเป็นนัก
ถูกต้องถูกต้อง
business เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ตั้งแต่อายุ 15 ตอนนี้ 44 นะคะ ก็คิดเอาเองบวกลบคูณหารนะคะ
ซื้อเถอะ
มี business เยอะมากตั้งแต่เกิดมาในชีวิตทำผิดทำถูกมีทั้งเสื้อผ้า
เสื้อผ้าของเรา
น้ำหอ